สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน หลังจากกินข้าวแล้วนะพี่น้องกินข้าวแล้ว อยู่เฮือนลุงทาแล้วก็พากัน ชวนกันมาเลาะพี่น้อง น้องบูมน้องบูมเพิ่นอยากมาเลาะมาเห็น ว่าได้มาแต่ดนแล้วเพิ่นว่า มามื้อนี้อยากอยากมาให้คุ้มเพิ่นนะ อยากเลาะแคมคลองนำเพราะว่าแคมคลองนี้เขาสิเปิด มีกับข้าวกับน้ำสิมีตอนค่ำๆนะพี่น้องค่ำๆมืดๆ ตอนนี้สาวแพงพี่น้อง น้องบอส นอนอีกแล้ว น้องบอสนอนอีกแล้ว เคยเถายังเมียนคลองเนาะพี่น้อง ยังเมียนคลองอยู่โหลด ป้าน้ำคลองก็ขึ้นลมก็แห้ง ลมซะมาแห้งแท้อันนี้ น้ำก็ขึ้นพี่น้องเอ้ย ตะเวนขี่ผา ขี่เมฆนะพี่น้อง ขี่เมฆกำลังบังตะเวนไหวก็เลย โฮมนะพี่น้อง กระสันโอ้คัน ขี่เมฆบ่มาบังตะเวนนี่แดดเด้อนี่อย่างนี่ อ่าเธอ ลมแท้พี่น้องคือลมแท้ ซ้ำอยู่ซ้ำอยู่ทะเล ลมสัตว์ขะพัง อันนี้เรือ คนสูงเนาะพี่น้อง เฮ้ยก็ไปถิ่มเกือบลูกกับมันอะไรอยู่ไสเลย
เอา
อ่ะเคยเถาเป็นคนจับอันนี้
นี่บ่
อันนี้กำลังถ่าย พูดยาง
เบิ่งจูเนียร์รับปุ๋ย อ่าชมบรรยากาศ
โอ้ย
เห็น เห็นแวบๆพี่น้องเขามโนรม
ไอ้อันเป็น เป็นบอลค่ะออกกำลังกายเลยนะเฮ้ย เจ้าอย่างออกกำลังกายเนาะ
ทาง เออย่างออกกำลังกายก็ได้ย่าง ท่องเที่ยวก็ได้
อีร้อยได้ไปอยากถ่ายรูปบ่ร้อย
พูนเกิบ
มาถ่ายรูปสิลูก เอามาที่ถ่ายให้ ไพ่แหละกระเป๋าคนซื้อใหม่ เอ้ยลูกสาวจะงามเยอะซื้อกระเป๋า
เปิดเปิดซิ่งกระเป๋าใหม่ อืม
ไพ่มึงดูไพ่ดีๆดูค่ะ งามอยู่บ่ เอ้ย เอ้ย
อ่าตัวหูปมันยังคือหูปหุ่นยนต์นี่แหละ
เอ้ยมึงดูลูกสาวจะซื้อกระเป๋าใหม่ใช่ หันมาดู เอาแขนออก หน่วยละหกร้อยห้าสิบ
ฮะ ให้คอยซื้อๆคอยบ่เอาได้คอย
เจ้าบ่ใหม่
อ้าตัวคืองามแต่ว่า
แล้วพอถ่ายรูปให้แม่เขาจะถ่าย
หูปค่ากันเลยผู้อ่าตัว
เอ้ย
ฮะ
จะจึงอันนาไว้จึงอันนาไว้คลิปไว้จังถ่ายรูปให้ลูก
จักสุ จักเพิ่นเล่นกีฬาหยังพี่น้องตุ๊บตับตุ๊บตับ ทั้งเทิงแซวๆอยู่ ทำงานจัดงาน พี่น้องเอ้ย อุ้ยฝุ่น ฝรั่งก็มีพี่น้อง ฝรั่งก็มาเที่ยว
อะไร
เอาแม่นบ่
บ่
ญี่ปุ่นบ่ซะ บ่นึกว่าชาวญี่ปุ่น ไปหอบ
มายาวเติบได้เว้ยผู้
ไปหอบต้นหมอกต้นไม้มาใส่น้อยก็ฮะ
เยี่ยม อีนุ่งกระโปรงแล้วก็สมมันโซ่อยู่ของมันงามเนาะ
อืมขาว
เออ
<laughs> เอางามก็ว่างามเนาะขี้ร้ายก็ว่าขี้ร้ายแล้วว่าตามความจริง
อ่า
ผู้ขาวเนี่ยมาได้
ของดีใครก็กล้าโชว์นะ
อ่าใครสิหายกัน <laughs> จักว่าอีหยังกันนะ
ไอ้ไอ้จับเอาเจ้าของค่ะ
ฮะ
จับเอาหนาเจ้าของค่ะ
อืม โอเคพี่น้อง สบายดีว่ามาแต่เฮิงแหละบ่ทันได้สบายดีพี่น้องอ่ะ อ่าติดตามชม ด้านหน้าพี่น้อง แทนแทน
ไว้เบิ่งที่สามปีใหญ่กว่าเจ้า ได้ไว้ที่มาที่มาที่หกอยู่ว่ามันใหญ่ไว้ อะไรนี่ ที่หาที่หก
Dình dình đợi a xê bê.
บ่
โอ้นี่มี มีโซนเครื่องดื่ม
เนี่ยจักปีนะถึง
โซนอาหาร
ที่หก ที่หก
แม่นบ่งามเลี้ยวไปคือแม่งนางงามซั่นดอก
ฮะ
พูดเด้อผู้
เออผู้เคยท่วงนะบอก
เออ
เออมันก็สมราคาไปแล้วมันนั่นน่ะไม่กล้าโซ่หรอก
เออ ยังลำละ
ไปก่อนก็ได้
ยังลำลายอยู่เนาะอ้าวอ้าวอ้าว
จึงไปถ่าถ่าถ่ายใหม่
อ่าเขาเบิ่งยาวแล้วเขาก็จะเบิ่งรอสายของกัน
อืม จมสายของสุดเซ็งหูเซ็งตาพี่น้อง โอ้ โอ้ อือหือ <laughs> มันบาด
กินมะขามโพดพี่น้องเอ้ย มันหวานปาก
<laughs> อย่าเด้ออย่าเด้อ อยู่
มะขามโพดก็เลยหวานแซ่บแท้
เออ
สายคอบน
เห็นแล้วมันหวานจนเลียปาก อืมอืมอืมขอหยุดภาพไว้ก่อน
เธอจะหลับยังอยากเข้าไปคุยเรื่องราวตอนที่เราไปต่างจังหวัดกัน
อ้าวตอนนี้ก็เดินทางมา
จะมองดาวมือมาจับใจ
ถึงกำแพงสูงว่าสันเพิ่นว่า
เราทั้งคู่ไม่เคยรู้จักกันสักคำสอง
ลาวเจริญ
ใจเล่าจะนอนติดนอนชัย
กำแพงลาวเจริญ
ของภายในเมื่อวันนี้เธอมีคนอื่นผมคงต้องลืมและขอไปและผม
คนเริ่มหลายเลยพี่น้อง ร้านกับเขา เริ่มค่ำแล้วเขาเจ้าก็สิเปิดไพ่เนาะบัด พากันซื้อหยังลูก ยังลูกชิ้นอีกแล้ว หืม ปิ้งจีน แจ่ว เข็มขุนเป็นเอกลักษณ์ เมื่อนี้พาครอบครัวมาเปิดหูเปิดตาเนาะพี่น้องมากินข้าวอยู่ มากินมาเที่ยวเนาะอยู่แคมป์คอง คาดว่ากินข้าวก็บ่แม่นกินข้าวมากินแบบ ของแปลกๆแบบว่านานๆเขาจะได้กินเถื่อเนาะ ปิ้งจีนไอ้ปิ้งจีนหรือว่าปิ้งบาร์บีคิวนี่เนาะ สาวแพงได้กินตั้งแต่ไปกับเอื้อยผัดเนาะไปหลวงพระบาง ตอนนี้ลูกสาวกับหลานกำลังเลือก หาปิ้งนกกระทาบ่มีซ้ำอืมเดี๋ยวแม่สิไปรอเบิ่งโซนน่ะบ่ไปบ่
เลยกูสินั่งก็ได้กูก็นั่งไว้
ห่านตำเครื่องอีหยังไปตำเครื่องเนาะบาดนี้
หกพันได้หน่อยเดียว
ทอดเกี๊ยวสวรรค์เกี๊ยวสวรรค์โอ้ไอไอศครีมเอามาไอศครีมกะแลม
อืมถ้าแบบบ่มักกะแลม
นี่เด้อีหยังใส่นี่
มีข้าวเหนียวมีอิหยังใส่
อืมไอเกี๊ยวบ่เอ่ยหรือหยัง
อันนี้สลัดโลแล้วก็เมียง
เด้เมียง <laughs> ป้าเมามักเมียง
แกงตังเมียงอันนั้นเมียงอันนั้นมันจะกินยำ
อันนี้อีหยังซะ
กินอยู่หลวงพระบาง
เคฟเคฟวันเออวับเนี่ยเนี่ยนะวับเพลินบ่ข้าวขาหมูข้าวเปียกไก่ลาดกับข้าวกับน้ำก็ได้โรตีบ่
อันนี้ของหวาน
ทะลุมาโซนนี่ก็เป็นขายเสื้อผ้าอันนี้เป็นเฮือนตั้งแต่ข้าวฝรั่งเนาะพี่น้องอันนี้โอ้ยังดีเสยพี่น้องเอ้ยยังดีเสยยังดียังหนาแน่นเสยอันนี้บาร์บีคิวบัดร้านไปสั่งนะบัดปิ้งจีนอีกโมมันก็คล้ายๆกันบ่แม่นบ่
ปิ้งจีนมันเป็นพักอันนั้นน่ะ
นี่
ไม่ได้น้อย
อืมเคยเถาพายกระเป๋าให้เมียพี่น้องคือขนาดพายกระเป๋าคือขนาดแซ่บบ่กิน <laughs> ถ้าแพงก็สิขอปิดคลิปกันเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อสบายดีสบายดีเราส้มคลิปหน้า